สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณนายบ้านนา JO วัน Official นะคะ
ไทรงามต้นไทรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวศาลเจ้าแม่ไทรงามนะคะ เดินไปด้านล่างเลยค่ะอุ้ย
อยู่ใน
มีแต่ต้นไทร
ที่บริเวณโครงการส่งน้ำและส่งเสริม
ไทรย้อย
ทุ่งสำริด
จะเป็นไทรย้อยนะคะ งามมาก
อันนี้คือต้นไทรโบราณครับต้นไทร ต้นเป็นนะครับใหญ่มาก
โอ้ ต้นไทรโบราณค่ะ ใหญ่มาก สวยมาก
ก็จะมีศาลเจ้าแม่ไทรงาม เรือน วิบูลลักษณ์ ศาลสุพรรณกัลยา
ศาลปู่ศรีสุโธ
ศาลปู่ศรีสุโธและก็ศาลวิบูล ลักษณ์
เดินไปทางนี้ก็จะมีแต่ต้นไทรนะคะเดินตามต้นไทรไปค่ะ
ที่ทางเดินนะครับ หินศิลาศิลาแลง้
โอ นี่จะเป็นหินศิลาแลง
นี่คือต้นไทรนะครับ ตรงนี้เป็นต้นไทร้
โอ
รากไทรนะครับ
ต้นไทร
รากไทร
อุทยานไทรงามนะคะ หรือศาลเจ้าแม่ไทรงามนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บรรยากาศไทรงามแห่งนี้มีต้นไทรขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ไทรเหล่านี้เกิดจากต้นแม่อายุประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปีค่ะ แผ่กิ่งก้านสาขา ออกราก ซึ่งเจริญเติบโตเป็นลำต้นใหม่ มากมาย ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางฟุตค่ะ ดูบริเวณทางเดินที่เราเดินไปนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นคลองน้ำเนี่ย แล้วก็จะมีปลาตัวใหญ่ๆ มันกระโดดขึ้นมาค่ะ โอ้ ปลาตัวใหญ่มากนะคะ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นไทร แล้วก็ย้อยลงมานะคะ ตามทางที่เราเดินไปนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะคะ ที่เรามา ก็เวลาประมาณบ่ายสามแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ ดูทางเดินค่ะ ลึกลับซับซ้อน วังเวงอยู่นะคะ ไทรย้อยเต็มเลย มีแต่ต้นไทรค่ะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูด้านบนก็จะเป็น ก็จะเป็นใบไม้นะคะ ใบ ใบของต้นไทรอะค่ะ แต่ด้านล่างก็จะเป็นไทรย้อย ก็จะเป็นย้อยลงมานะคะ มีทุกที่ทุกทางเลย แล้วก็จะเป็นทางเดินไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไป กราบขอพรกราบสักการะนะคะ ด้านในค่ะ ศาลด้านในนะคะ ไทรงามเริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงนับตั้งแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะคะ ในรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสเมืองพิมายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองสี่ห้าสี่ และได้พระราชทานนามสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ว่าไทรงามค่ะ นอกจากนามอันไพเราะแล้วไทรงามยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวน่าประทับใจกับความสวยงามของรากไทรที่พันกวัดรัดเกี่ยวกันอย่างซับซ้อน ประสานกันเป็นโครงข่ายขนาดยักษ์เชื่อมต่อกันคล้ายโครงข่ายของใยแมงมุมเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไทรย้อย รากไทรบางส่วนทิ้งตัวลงมาในแนวดิ่ง จินตนาการถึงซุ้มประตูต้นไม้ ผลงานสร้างสรรค์จากความเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ นอกจากนี้กิ่งก้านของไทรงามบางส่วน แปลเปลี่ยนเป็นเก้าอี้นั่งสำหรับนักท่องเที่ยวชมทัศนียภาพได้ด้วยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพร ขอโชค ขอลาภ ขอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ สาธุค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาฝากเพื่อนๆที่มารับชมทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายไทรย้อยให้ดูนะคะ นี่มีแต่ไทรย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นทางเล็กๆ เขาจะให้เป็นทางเดินนะคะ เข้าไปนะคะ นี่รากไทรนะคะ รากไทรดูค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อุ้ยขนาดในรูปยังสวยขนาดนี้นะคะ ภาพจริงนี่สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านใดยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ หาโอกาสแวะมานะคะ ศาลเจ้าแม่ไทรงามค่ะ ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังเลย ประทับใจในความงดงามของต้นไทรค่ะ ต้นไทรย้อยค่ะ
ประวัติสักหน่อยนะครับ ต้นไทรมีร่มเงาครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ตารางฟุตนะครับ มีอายุมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ปี สถานที่แห่งนี้รู้จักและมีชื่อเสียงมานับตั้งแต่เมื่อสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้านะครับ ได้เสด็จประพาสเมืองพิมายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และได้พระราชทานชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าไทรงามนะครับ อันนี้ศาลปู่ นาคราชนะครับ มาขอพรได้นะครับ มาดูฝั่งตรงนี้สักหน่อย เรือนวิบูลลักษณ์ เป็นเรือนโบราณนะครับเป็นเรือนโบราณ เรือนวิบูลลักษณ์เป็นเรือนโบราณ อยู่กลาง แม่น้ำนะครับ อันนี้เป็นต้นไทรทั้งนั้นเลยนะ ต้นไทร ห้ามเข้านะครับ แต่ก่อนนี้เป็น ที่พัก เรือนวิบูลลักษณ์นะครับ อายุ หลายร้อยปีก็เลยทรุดโทรมไปสักหน่อยนะครับ ดู เป็นป่าไทรไทรงาม
ลง
ก็ไม่ตื่น ต้นไทรนี่หลายร้อยปีนะครับ หลายร้อยปี
ดูรากของต้นไทรค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะไทรย้อยค่ะ เขาก็จะย้อยลงมาแล้วค่ะแล้วก็เป็นทางเดินลอดไปนะคะ
ป่าไทรงามเป็นเกาะ เป็นเกาะกลางนะครับมีลำน้ำล้อมรอบ เกาะกลางน้ำล้อมรอบ
สวยงามมากค่ะไทรย้อยค่ะถ้าท่านใดที่เดินทางผ่านอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่าลืมนะคะแวะมาเที่ยวนะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะจากปราสาทหินพิมายค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะหาง่ายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะจุดธูปอธิษฐานขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ ดูด้านบนของต้นไทรค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะไทร